เริ่มมาจากเรื่องมวยนะทุกคนกลายเป็นวา่าฮหบแรงงานเหล่าส่งผลกระทบต่อหลายๆด่านนะทรงสร้างที่สุดก็คือแรงงานเหล่าที่เขามาเหตุเวียกและนักมวยเหล่าที่จะมาชกที่จะมาขึ้นเวทีอยู่ประเทศไทยอาจจะลดหน่อยทอยลงและสิ่งสําคัญที่สุดก็คือการท่องเทียวเหล่า เพราะว่าคนไทยเขาไปเที่ยวเล่าห้ายที่สุดกลัวเวียดนามกลักวจีนกลัวแก้วที่เขาไปเที่ยวเล่ามีแต่ประเทศไทยอันดับหนึ่งที่เขาสนับสนุนแล้วไปถ่องเที่ยวและมีอีกร้ายคนร้ายช่องหรือทาง youtube กันแล้วแต่ที่เขาอ่ายกเหลิกกันดิดตามหรือว่าขา้องยูทูบเบอร์ของคนไทยกันแล้วแต่ที่ไปเที่ยวเล่าเขากดรีพอร์ตเบิร์ตถูกสอง หรือแรงงานเล่าทีจะอยู่เขาก็จะเตรียมว่าแล้วก็บึ่งว่าจะไล่ออกบนนะกับทักทายสบายดีสวัสดีค่ะพี่พี่เอฟซีที่น่ารักทุกทกคนวันนี้เนาะเรื่องอาเรื่องร้อนแรงมากๆเลยนะทุกคนเนื่องจากว่าโอ้โหมาคอมเมนต์ในช่องอ้อนอกับต่อบวงต่อบบไว้เนาะอ้อนก็จะคืนให้เบิงนะว่าบางคนก็โอ้โหว้าจา้าเนาะแต่อ้อนบอถือสาดอกนะเพราะว่าอ้อนก็เข้าใจดีเนาะว่าเราอยู่ในวงการนี้นะ มันก็ต้องมีทั้งดีและมีทั้งบอดีน้ำนัแผลป้าปนกันไปเนาะสิิงทร้งแักๆก็คืออ่าแฟนแฟนมวยหรือคนเหล่าอ่ายคนประชาชนคนเหล่านี้แหละกับแบบว่าออกมาปกป้องคนไทยเนาะว่าอมันบกวนว่าแบบนั้นมันบควนว่าแบบนี้เนาะเพราะว่าเพิินกะมีศักดิ์ศรีอะบางคนกะว่าตั้งไรอะเมาร่วมเนาะแต่อ้อนเซวาทุกคนอาจจะ โกรธง่ายายไว้ white, นะแต่อ่อนแต่อ่อนเข้าใจเขา้าเขาใจเลยว่าสัจธรรมของชีวิตมันก็นต้องมีโกรธมีเกลียดมีสั่งมีหักมี้อมกันบางเนาะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะอ่อนกับเข้าใจดีเนาะอ่อนกับอ่าอ่อนกับเป็นคือกันเนาะเราเป็น,เป,นเป็นมนุษย์นะก็ต้องอ่ามีแบบว่ามีความรู้สึกบางเนาะแต่อ่อนอยวว่าเบิกเลยว่าคันพอได้เห็นงานกบขอแห่งเห็นงานอย่างต่างอกต่างใจเนาะแบบโบกี้งงานบอ นักหน้าสไยกะเห็ดได้นั่นเองเนาะคือแบบต้องพยายามให้มัดดีที่สุดเพิ่นจะบดว้วายเห้านะักเพิ่นบอกว่าคนเล่าบ่สูงงานเลยยังกันแหล้วแต่เนาะมันก็จะมีบางนะทุกคนอ่อนก็นคือการอ่อนกันเหลือคือการถางัานถามันนักหน้านะสหัสอลีเหาก็ต้องเลือเนาะทุกคนก็นต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสําหรับตัวเฮาเองนะอ่อนจะหายเมืองคีปนะทุกคนว่าอาว่าแบบมันเป็นตังใดเนาะคือหลายๆคนนะแฟนบอลแฟน แฟนมวยคนลาวหลายๆคนหละก็ประชาชนคนลาวพอกะเป็นห่วงเลยก็ออกมาปกป่องเนาะว่าอาบุกคนว่าจังซีคนไทยกันเดือคนไทยกะอาหลายคนเนาะที่จะบ่พอใจเกือบทั่วทั้งประเทศเลยนะแล้วกะแบบมีแผนจะไปเที่ยวลาวกะยกเหลือไปแล้วเิ่นว่ามีแผนจะไปเที่ยวลาวปีนาหรือว่าเดือนนาผันกันยกเหลือไปแล้วไปเที่ยวบอนอื่นดีกว่าผันบอกโอ้โหกระทบกระถันหลายๆนาออ้อนกะอยากฝากเนาะอยากฝากแบบบอก่าอาวันจังไ๋ดีอ่ะ เทาก็บอกยังไบรทีจริงที่แน่แก็คือแบบมาขอโถษเพ่นเนาะแปลว่าคนเท่านะแปลว่าเพ่นแบบคนไทยเพ่นใจดีนะคันหูคันหูว่าพิษก็ต้องออกมาขอโโถดพราะว่าว่าตังไรเดียะค่ะมันพิษต่างแต่เริ่มอยู่แล้วเนาะคือหลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวนี้โอ้โหลกโซเชียลเนาะคือทุกคนก็บ,บอกว่าหาก้กกาลังใจอ่อนหน้ามากนะแต่อ่อนกะ ต้องขอขอบคุณลายๆเด้อทุกคนทีเป็นกําลังใจแห้ออนเนาะเพราะว่าตลอดตลอดที่ผ่านมาเนาะถึงคนได้ทีแบบว่ายกเลิกการติดต่อการติดต,ต,ตามออนหรือว่าตอนไี้ก็แล้วแต่ออนกับต้องขอขอบคุณที่ติดตามมาถึงจุดๆหนีถึงภัยแต่บมาขักเพิ่ถึงภัยแต่บเป็นยังกับเป็นยังเนาะออนก็ต้องน้อมรับคําติชมนําเพื่อจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขช่องให้มันดีขึ้นนั่นเองเนาะคือออนจะห้เบิง่งขิดยาวๆไปเลยเนาะเพราะว่า,วา หลายๆคนคอมเมนต์นะโอ้โหสนานมันไวเลยแต่ทุกคนไปรับชมรับฟังกันเลยจ้าทุกคนนักชกลาวไปชกอยู่ที่ไทยก็พยายามสกัดก้านเขาเพราะรายได้ไม่เข้าตัวเองสมาคมจะหาเงินซื้อนวมให้นักมวยก็ยังลําบากนี่ก็คือเข้าแผนพอดีเพราะไทยจะแบนนักมวยที่เข้าแข่งกุนเแมตอนที่ลาวจัดซีเกมก็ยังใช้ชื่อว่ามวยไม่มีคําว่าลาวถ้าเขมรอยากจัดก็ใช้คําว่ามวยตามหลักซีเกมแค่นี้ก็สวยงาม ผู้ที่ละเมิดกฎของ if มาอย่างแน่นอนคุณกำลังทำให้นักชกจากลาวลำบากแล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ครับบอกว่าทุกประเทศมีวัฒนธรรมภาษาของตัวเองและรักและปรารถนาในสัญชาตินั้นแล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ครับว่ามีวัฒนธรรมแต่ไม่พัฒนาแล้วจะมาอ้างได้อย่างไรคุณพัฒนามวยลาวของคุณสิไม่ใช่ว่าพอไทยจัดมวยไทย คุณจะมาบอกว่าเป็นวัฒนธรรมของคุณมวยไทยกว่าจะมาพัฒนาจนมาถึงวันนี้มันไม่ใช่ง่ายๆลาวมีมวยลาวแล้วคุณพัฒนาอย่างไรคิดกติการูปแบบการชกอย่างไรสรุปก็ลอกมาจากมวยไทยแล้วคำว่ามวยไทยมรดกไทยสู่มรดกโลกคำพูดประโยคนี้คุณทรงชัยรัตนสุบัณอดีตโปรโมเตอร์เวทีลุมพินีเป็นคนพูดตั้งแต่เมื่อปี40 สมัยที่มวยไทยเริ่มออกไปสู่นานาชาติในเวทีสากลแล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์อีกครับว่ามีสิทธ์อะไรบ้างเขาเอากติกาซีเกมทั้งหมดมาตั้งเป็นกีฬาที่ไม่เคยมีสมาคมเป็นกีฬาที่เราเคยเห็นมาก,ก่อนทั้งๆท,งที่ทุกประเทศในอาเซียนก็แข่งขันและซ้อมชื่อมวยไทยมาตลอดความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าความคิดของตัวเองล้วนๆจะส่งผลต่อการท่องเที่ยวอย่างมาก นักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของลาวก็คือคนไทยเกียรติเขาแต่เศรษฐกิจมันขึ้นอยู่กับเขาจะทําอย่างไรนักมวยลาวส่วนใหญ่จะขึ้นเวทีมวยไทยในอนาคตก็ยังหาได้น้อยความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าจะทําอย่างไรเมื่อยอมรับว่ามวยลาวนําเข้ามาจากกัมพูชาโปรดทบทวนอีกครั้งแล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ครับว่าโกตในปัจจุบัน เป็นเพียงการอุปโลกขึ้นมาจากคนแก่คนหนึ่งใครๆก็รู้ในเรื่องนี้การที่ลาวไปยอมรับขมรแบบนี้แสดงว่าลาวยอมรับว่ามวยลาวเป็นมรดกขมรผมคิดว่าประธานคนนี้แล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ครับว่ามวยลาวก็มีมวยไทยก็มีต่อไปนี้คงไม่มีมวยลาวเพราะมวยลาวจะไปเป็นกุขนขมຈแล้วความคิดเห็นท่านต่อมาครับบอกว่า มวยอุปโลกลวงโลกเอากำแพงวัดมาอ้างหลักฐานอะไรก็ไม่มีความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าเห็นด้วยคนเดียวปลาตัวเดียวทำตายหมดกระชังเที่ยวลาวดีกว่าไม่แสบตาจะปิดปากทำไมหัวเต็มไปด้วยสมองความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่ากระบือคิดจะตกปลากระบือเขมรมาลาวไหมกระบือหลายตัวโง่มีผลกับการตกปลามากคิดให้ดีความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า ตอนนี้ข่าวไปทั่วประเทศแล้วต่อจากนี้เรามาลุ้นกันครับว่าปีนี้นักท่องเที่ยวกัมพูชาอาจจะเข้ามาเป็นที่1ไทยอาจจะหล่นไปเป็นอันดับที่สิคนต่อมาครับบอกว่าโอเครู้เรื่องเตรียมรับผลกระทบตามมาด้วยบอกลาโอลิมปิกและเกมนานาชาติได้เลยคนต่อมาครับบอกว่ามวยต้องใช้เท้าใช้กำปั้นส่วนการต่อสู้ของแต่และประเทศก็มีวัฒนธรรมคล้ายๆกัน มีศิลปะป้องกันตัวต่างกันไม่ต้องห่วงผู้ใหญ่มีวิธีคุยกันที่นิยมกันก็มีแต่พวกนักวิชาการสื่อพวกที่โจมตีกันความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าเป็นผู้ใหญ่และล้มเหลวที่จะบนเกี่ยวกับความคิดนี้เลือกด้านขวาของผู้พิทักษ์ที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมท่านต่อมาครับบอกว่าหลังจบซีเกมจากกรรมัมพูชานักชกลาวจะทำกันอย่างไร คนต่อมาครับบอกว่าคุณปล่อยให้คนที่ไม่มีความรู้ประวัติศาสตร์มวยและวิสัยทัศน์ต่ำมาเป็นประธานได้อย่างไรพวกคุณต้องทําอะไรสักอย่างความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าผมไม่เข้าใจว่าหากสหพันธ์มวยนานานชาติและสภามวยไทยไม่ให้นักมวยลาไปชกสากลหรือในประเทศไทยจะทํากันอย่างไรความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่ามีคนโง่อย่างนี้ที่ไม่สามารถไปไหนได้ ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าชาวไทยมาหาท่านประธานแล้วเตรียมอำลลามวยล,ลาวได้เลยท่านต่อมาครับบอกว่าหากเวียดนามถอนตัวออกจากลาวอีกลาควรทำตามและพิจารณาใหม่ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าหากเวียดนามถอนตัวจากลาวลาวควรติดตามและพิจารณาใหม่ท่านต่อมาครับบอกว่าในอนาคตนักท่องเที่ยวชาวไทยจะลดลงอย่างต่อเนื่อง ปีนี้นักท่องเที่ยวที่มาลาวส่วนใหญ่อาจาไม่ได้มาจากประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าเอากับเขาสิแค่เห็นว่าบ่อสภามวยลาวมันแก่ตายไปแล้วมวยลาวมวยไทยมวยพมา่ามวยขเขมรล้วนมีรูปแบบเดียวกันไม่มีใครเป็นเจ้าของมันคืออะไรแต่ครั้งนี้มันช่างโง่เง่าไม่คิดถึงผลกระทบต่อชาวลาวเลยความคิดเห็นท่านต่อมาครับบอกว่า อนาคตไม่ต้องใช้ชื่อมวยหรอกตั้งชื่อว่าคุณคเมไม่เห็นหน้าเห็นหลังแล้วไปเกี่ยวอะไรกับเขาท่านต่อมาครับบอกว่าไปโชคกับกรรมพูชานะครับคนลาวคนลาวน่ารักถ้าเป็นแบบนี้ก็คงไม่สับสนนักมวยลาวเข้ามาเหมือนกันท่านต่อมาครับบอกว่าอ้าวมวยลาวก็คือคุณคเมเหลอเนี่ยคนต่อมาครับบอกว่าไปอยู่ใต้กางเกงคเมได้เลย ประเทศนั้นทั้งร่ำรวยและเก่งเวอร์คนต่อมาคขาบ,บอกว่ามวยไทยปลอมคุณคะแมของจริงแล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ครับว่าของจริงต้องพิสูจน์เอากว่ามวยไทยจะดังถึงทุกวันนี้ได้ต้องฝ่าฟันมามากคุณคะแมเพิ่งมีมาก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองหน่อยเอาใจช่วยนะหนุ่มๆท่านต่อมาครับบอกว่า ดูฉากหลังแถลงข่าวก็พอทราบฐานะการเงินของสาพานธ์มวยลาวแล้วดูแล้วหญิงต้องของตัดหนทางนักมวยที่เขาจะทํามาหากินจากการเป็นนักมวยเพื่อเลี้ยงชีพครอบครัวกรรมก็ไปตกที่นักมวยลาวทันทีคนต่อมาครับบอกว่าประเทศไทยพยายามอย่างยิ่งที่จะคิดค้นสิ่งอับปยกัมพูชาลาเวียดนามพมา่าไม่เคยคิดทอดทิ้งไทยเพราะไทยเห็นแก่ตัว คิดแต่กำไรเรื่องส่วนตัวการหักหลังเพื่อนบ้านคนอื่นและผูกมิตรเฉพาะประเทศที่ร่ำรวยไม่เห็นคุณค่าเพื่อนบ้านชอบดูถูกว่าไม่ได้มาตรฐานนี่คือเหตุผลที่เพื่อนบ้านไม่เลี้ยงดูก็รู้พฤติกรรมอยู่ดีประเทศที่ไม่มีวัติศาร์ที่ชัดเจนถูกคิดค้นขึ้นเพื่อหลอกตาสักวันเจ้าของเดิมจะเอาคืนและหายไปจากแผนที่โลก คนต่อมาเขาบอกว่าประธานมวยลาวมวยลาวกับหัวร้อนเอ่ยปากไทยไปหลายดอกสบายใจไหมที่จะโดนเอาคืนส่วนคำที่เขมรเมียคือทองในภาษาไทยครับคนต่อมาครับบอกว่าพุทธศักราช2,337หลังจากที่ขอมได้ตกเป็นเมืองขึ้นของส